วันนี้มาลอดใต้โบสถ์นะครับที่วัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนั่นเองพ่อปานองค์ใหญ่ๆครับก่อนอื่นเข้ามาเลยเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้อากาศร้อนมากมาทำบุญสักหน่อยครับด้านในเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อแช่มนะครับผมแล้วก็รูปปั้นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับจะอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานั่นเองบอกเลยนะครับว่าใครคิดจะมาเนี่ยมาวันธรรมดาครับเพราะวันอาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากๆแทบจะไม่มีที่จอดเลย ถึงแล้วนะครับสำหรับลอดใต้โบสถ์ของหลวงพ่อปาน บอกเลยว่า <laughs> ทางลงนี่คือลำบากยากเย็นมากๆครับ และด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์อุโมงค์แบบนี้ ด้านฝาผนังเนี่ยจะมีขีดๆรายละเอียดเล็ก ๆ เต็มไปเลยนะครับผมแนะนำเลยถ้าใครอยากจะมานะ ต่อมาเนี่ยเขาจะมีบทสวดให้เราด้วยครับ ตามวันเกิดเลย ข้างในบอกเลยว่าน่ากลัวและแคบมากๆ ถือเป็นจุดไฮไลท์เลยครับ ต้องวนอยู่ในนั้น 3 รอบ ท่องรอบละ1จบครับ ถึงแล้วครับสำหรับวิหารหลวงพ่อปานใหญ่มากๆ เราไปดูข้างในกันเลย เนี่ยด้านในก็จะมีหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ๆ แบบนี้เป็นงานเลื่อมทองแล้วก็มีพระศิวลีด้านข้างๆด้วย และนี่ก็คือยันหลวงพ่อปานครับ ใครมาอยุธยานะครับ แนะนำไปวัดบางนมโคก่อนเลยครับ ไปลอดใต้ท้องโบสถ์